มาดูวิธีการทำปลานิลนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ครึ่งกิโลกรัม ใส่ลงไปเลยแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เกลือต้องเป็นเกลือเม็ดเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเกลือแบบอย่างอื่นมันจะทำให้ปลาขึ้นราค่ะ นำปลาใส่ภาชนะ ให้มิดชิดนะคะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณวันถึง3วัน จึงจะนำมาคลุกข้าวคั่วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ก็คือ เราก็หมักปลาไว้อย่างนี้ประมาณวันถึง3วัน แล้วเราก็ จะนำปลามาหมักข้าวคั่ว ค่ะ หลังจากที่เรานำปลาไปล้างแล้วนะคะ หลังจากที่หมักได้ประมาณ2-3วัน เรานำปลาไปล้างเสร็จแล้วเราก็มาคลุกข้าวคั่วนะคะ อันนี้มันเป็นปลานิลนะคะ ปลานิลไซส์ประมาณ 3-4 นิ้ว คลุกเกลือแล้วก็นำใส่ภาชนะ คลุกข้าวคั่วค่ะ อันนี้เป็นข้าวคั่ว สำหรับทำปลาร้าโดยเฉพาะนะคะ สามารถถนอมอาหารทำได้กับปลาทุกชนิดเลยนะคะ ติดตามช่องของเราเอาไว้นะคะ กดติดตาม เผื่อคลิปหน้า เราจะมาทำคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำจ่อมกุ้งประโคนชัยให้ดูนะคะ จ่อมกุ้งชื่อดังเลยนะคะ ของประเทศไทย ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีคลิปสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชม จะมีมาเรื่อยๆแหละค่ะ เป็นคลิปอันนี้เราทำขายหน้าร้าน เรามีหน้าร้านของเรา มีทุกอย่างค่ะ มีปลาร้า ปลาจ่อมกุ้งจ่อมปลาซิว พริกป่น ปลาป่น ข้าวสาร มีทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าท่านใดที่แบบอยากรับประทาน ก็สามารถกดสั่งหรือสอบถามเข้ามาก่อนได้ค่ะเผื่อท่านใดที่อยากสนใจหรือว่านำไปขาย ก็ได้นะคะ เรามีราคาส่งให้ค่ะ มีราคาปลีกราคาส่งให้ ตามที่ลูกค้าสะดวก ทักมาคุยมาสอบถามกันก่อนได้นะคะหลังจากที่หมักข้าวคั่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำใส่ภาชนะแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิด เก็บไว้ประมาณ 20 วันนะคะ แล้วค่อยนำมารับประทาน ถ้าตอนรับประทานก็คือถ้าคนไหนไม่อยากเค็มหรือไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ถ้าเป็นตามที่เป็นชาวบ้านเขากินกันนะคะ เขาจะกินแบบห่อใบตองหนาๆสักประมาณรองใบตองสักประมาณ 2-3 ชั้น แล้วก็มีพวกตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงน้ำตาลนิดนึง ผงนัวนิดนึง ก็ใส่แล้วก็พริก แล้วก็ใส่แล้วก็เขาก็เอาไปเผาอะค่ะ เอาไปเผาจะอร่อยมากเลย อันนี้ก็ทอด อันนี้ก็ทำเป็นทอด ทอดก็เราก็เอาไปชุบแป้งทอด มันจะอร่อยทำให้มีรสชาติที่กลมกล่อม สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ติดตามเราเอาไว้นะคะ คลิปหน้า เราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ